สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตามที่คลิปก่อนที่เรารีวิวแอคโคไปได้บอกว่าจะมารีวิว Rexy กันนะครับ นี่ Rexy ที่เราจะมารีวิวก็เป็น Rexy ของจากค่ายเลพินนะครับ จากค่ายเลพินนะครับ แต่ค่ายนี้บอกเลยว่าเขาเป็นคนทำที่ไม่กลัวลิขสิทธิ์เลย แต่ดูของแท้มันก็เป็นแบบนี้ มันจะมีลายแบบนี้ด้วย ซึ่งของเลพินก็ทำมาเพราะเลพินเขาไม่กลัวลิขสิทธิ์เลย เป็นค่ายที่แบบไม่กลัวเลยครับ นี่เป็นความคิดของผมนะ ซึ่ง detail ก็ทำมาที่สวย ผมชอบตัวนี้มากเลย เป็นเล็กซี่ตอนสาวนะครับ เล็กซี่ตอนสาวนะครับ นั่นแหละ ซึ่งตัวนี้มีความสามารถคือ นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ มือก็กึกกึก ตรงนี้เสียงแบบจะเป็นเสียงชึกชึกนะ ตรงนี้ก็คือเสียงแต่ละอันนี้จะแตกต่างครับ เพราะตามค่ายเลพินอยู่แล้วนี่ครับ นี่ตาสมจริงมาก อันนี้ไม่ใช่ของแท้ ตาสมจริงมาก จริงๆแล้วตามันไม่ได้เป็นเหมือนในกล้องนะทุกคน ตามันสวยนะครับ ตาไม่ได้เป็นเหมือนในกล้องนะนะครับ ตาในกล้องมันเหมือนขี้เหร่นะนี่สวยมาก detail แต่หางตรงนี้มันไม่ใช่ยางครับ อยากให้มันเป็นยางมาก แต่ช่างมัน detail สวยแล้วนะโคตรสวยนะครับก็เป็นเล็กซี่ตอนสาวนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น2x4 2x5 นะครับ รู้สึกว่าได้ยินเสียงแมว คนได้ยินเสียงแมว เสียงแมวเองเลยครับ เสียงแมวผมเองครับกำลังมาเลยกำลังเดินขึ้นมาเดี๋ยวทุกคน อันนี้เล็กซี่ตอนแก่ นี่ detail สวยมาก สวยสู้ตัวที่แล้วได้ครับ ตัวนี้ครับขาหมุนได้สีจะเหมือนกัน โอ้โห ทุกคน อีเหมียวผมมันมา ตัดกล้องเมียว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 ไม่ต้องมาตัดกล้อง ทุกคนครับ ผมขอเวลาจับแมวออกก่อนนะ ตอนนี้แมวมารบกวนนะครับ คลิปนี้แมวเรามารบกวนนะครับหลบไปเจ้าเหมียวนะครับ นี่ครับ ก็รีวิวต่อ อันนี้ก็ขยับได้ครับ มือขยับได้เหมือนกัน ผมจะรีบจบคลิปแล้วเนี่ย เพราะว่าอีเหมียวมากวน เสียงแต่อันนี้ก็แตกต่างครับ ตรงนี้ก็เสียงแต่ละอันของเลพี่นี่จะแตกต่าง วันนี้เรามาเทียบกันได้เลยนะครับ นี่เป็นของเล็กซี่ตอนแก่ เล็กซี่ตอนสาว